เอาเข็นนั่นนะ เขาเรียก ให้ ทางนู้นไปยัง โอเค ไอ้ที่จะเก็บ พี่น้องครับที่รออยู่ด้านหลังนะครับ พรุ่งนี้มารอเดี๋ยว หัวหน้าพรรคมาขอความร่วมมือท่านไม่ลงมานะครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับทั้งสองเส้นจะมีการ refer ผู้ป่วยวิ เดินทางเลยครับเดินหน้าเลยครับ
อำนาจสร้างการพัฒนาเราทุกคนทำได้แล้ว
พี่น้องครับที่กางร่มนะครับรบกวนนะครับหุบร่มให้หน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับ พี่น้องครับพี่น้องขอความร่วมมือสักครู่ครับพี่น้อง
ตั้งด้วยการซ่อมป้ายด้วยการเอาน้ำมามอบให้ผู้แทนด้วยการส่งขนมทุกขนมมาให้เราผู้แทนว่าที่ผู้แทนทั้ง5คนวันนี้มาขอขอบคุณทุกคนจากใจขอบคุณจากใจจริงๆโปรดรับการคารวะของเราทั้ง5ด้วยครับ สามารถเราทุกคนก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เราตื้นตันใจทุกครั้งที่เพลงของพี่โอมค็อกเทลขึ้น และตอนนี้ก่อนที่เราทั้ง5คนจะไปยกมือโหวตให้กับคุณพิธา
พี่น้องไม่ข้ามครับไม่ข้ามเราคุยกันแล้วครับไม่ข้ามครับ พี่น้องครับพี่น้อง
ครับผมขอเวลาสักครู่นะครับผม
พี่น้องไม่ดันครับพี่น้อง
อ้าว ทำได้ ผมบอกพวกคุณ ทั้ง5คน5เขต ยกจังหวัด ผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวระยองจากใจจริง
และขอใช้ความไว้วางใจ ทุกคะแนนมากกว่า 220,000 คะแนน ในการที่จะทำให้ระยองการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตไปด้วยกัน เรามาเฉลิมฉลองกัน อย่างถ่อมตัว เรามาเฉลิมฉลองกัน ด้วยครับ บ๊ายบาย แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ ขอบคุณไปยังส้มด้วย ขอบคุณมากครับ
พี่น้องขยายทางเลยครับ
การไม่มีโอกาสมารับฟังปัญหาด้วยกันในครั้งนี้ ถ้าใครมีของอยากจะฝากให้สสระยองของท่านทั้งห้าคนห้าเขตได้เลย นะพี่ๆช้อปปี้ต้องรีบไปส่งสินค้าส่งของ ขอให้พวกเราเข้าใจทุกกันและกันนะครับพี่น้อง จนกว่าเราจะเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ
มีคนไปลงต้นไม้ครับ เสียงกรี๊ดดังๆส่งท้ายพิธา กลับโดยสวัสดิภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ